อ่ะตื่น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 
ตื่น
ตื่นกันหรือยังคะ มีเรื่องแล้ว
ทำไมมีเรื่องอะไรครับ
มีเรื่องแล้วศึกสาวสอง
โอ้
สาวสองตบกันค่ะคอมเมนต์กันในงานประกวดนพมาศศึกออ่าง ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ผิดนัก
ทำไมอ่ะ
รุ่นพี่ที่ชื่อไอซ์คอมเมนต์เอิร์ธแล้วก็จิกหัวแล้วก็ตบเอิร์ธนี่สาวสองด้วยกันนะ โอ้โหอ่ะไปดูก่อนค่ะ
โอ้
ปล่อย ปล่อย ปล่อยไง ไม่ต้องดิ้นไง
มานี่มานี่จิกแบบนี้เลย ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงไอ้ดุมากน่ะเห็นไหมอะจิกหัวเอิร์ธอะ เอิร์ธเป็นสาวสองอะเอิร์ธเป็นรุ่นน้องอะ
เออ
แล้วรุ่นพี่ตัวใหญ่กว่าด้วย
เออ
แรงเยอะกว่าด้วยนะจิกลากไปเลยลากไปเลย ลากไปแบบเนี้ย อันเนี้ยในเพจ Facebook Let's Go นะคะ เอามาให้ดูกันอุ้ยเจ็บแทนเลยอะเนี่ยเขียนข้อความว่าพี่คะหนูสามารถร้องทุกข์กับเพจพี่ได้ไหมคะ พวกหนูไม่ไหวกันจริงๆ ตอนนี้มีกระเทยที่ชื่อไอซ์ก็คือเสื้อเขียวนะคะ อ้างตัวเป็นประธานชุมชนทำร้ายร่างกายเด็กทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว มีพยานเกือบ20 คน อยากให้มีหน่วยงานมาช่วยเหลือเด็กหน่อยที่ถูกทำร้ายอ่ะ กลัวว่าเรื่องจะเงียบเขาทำแบบนี้เสมอเลย พวกหนูไม่กล้าไปแจ้งความกลัวจะไม่ปลอดภัย
อืม
โอ้ยคุณผู้ชม เจ็บหนังหัว ผมร่วงไปกระจุกไหม นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกของ 10 ธันวาคมนะคะ แถวแถวสระบุรีค่ะ เนี่ยจากนั้นค่ะนักข่าวของเรานะคะ ลงพื้นที่ไปหาไอซ์หน่อย มาแล้วไอซ์เจอไหมในจุดนี้ที่เกิดเหตุการณ์นะคะ เนี่ย เขาเรียกกันว่าคลองกุมทันทดน้ำค่ะ ที่สระบุรี
อืม
ไปเจอกับไอซ์ละ โอ้ ไอซ์ยินดีคุยกับนักข่าวนะคะ นี่คนนี้ค่ะ ชื่อว่านายสันติสุข อายุ 36 ปีเป็นสาวสอง ถาม ทำงานอะไรอยู่ล่ะ เห็นบอกว่าเป็นเลขาธิการหรือว่าเลขานุการชุมชน อินทรักษ์สามัคคีค่ะ อยู่แถวๆพระพุทธบาทที่สระบุรี เธอก็เล่าให้ฟังวันนั้นนะวันที่เกิดเหตุ เธอก็ไปนั่งเล่นที่โต๊ะหินอ่อน กลุ่มสาวสองของเธอมีปัญหากับสาวสองรุ่นน้องก็คือกลุ่มของเอิร์ธมาก่อน ถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องของการประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทงโหนี่ผ่านมากี่คืนแล้วล่ะ จากวันลอยกระทงอ่ะ เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้ตัวเธอส่งนางนพมาศเข้าประกวด ส่วนน้องเอิร์ธเนี่ยเขาก็มีลูกทีมส่งเข้าประกวดนางนพมาศเหมือนกัน แต่ไปเขม่นกันมองหน้ากันหลังเวที วันนั้นตามองตาเสร็จปุ๊บ มันไม่ถูกกันนะคะ
อ่า
มันรู้สึกไม่พอใจอ่ะไอ้วันที่เกิดเหตุเธอบอกเธอไม่ได้ลงมือรุนแรงเลยนะ แค่จิกหัวน้องเอิร์ธจนมีการตบตีกัน
อ่า
คือเพื่อนของน้องเอิร์ธที่มาด้วยก็ไม่มีใครห้ามเลยนะ แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนของน้องเอิร์ธนั่นแหละเป็นคนที่ถ่ายคลิป เธอยืนยันเลยว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่มีอิทธิพล เธอไม่ใช่ กลุ่มมาเฟีย เธอไม่ใช่สาวสองที่มีอิทธิพลเลย เธอก็เป็นคนธรรมดา มีการมีงานทำเป็นเลขานุการอยู่ก็แค่นั้นเองอะค่ะ ตอนนี้ยังไงก็ตามแต่นะ มันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตำรวจค่ะ เดี๋ยวต้องตามตัวน้องเอิร์ธ มาสอบสวนข้อที่จริงด้วย เพื่อจะได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป เพราะว่าภาพมันชัดคุณผู้ชมค่ะเป็นการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น ไอซ์ว่าอย่างนี้ ไอซ์คือคนที่จิกหัวเป็นสาวสองที่แรงเยอะจิกหัวเขาว่าลากไปอะเอิร์ธว่ายังไง เพื่อนเอิร์ธเป็นคนถ่ายภาพอีก เอามาลงคอมอีกเงี้ยพรบคอมอีกโอ้โหเรื่องนี้ต้องขยายเยอะอะ
อืม